อ่ะ มา โอเค ใครเจอปัญหาอย่างนี้เหมือนผมบ้าง ลง driver เนี่ย มันขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหม ตอนแรกคิดว่าไฟล์มันเสีย ก็ลบตัวเก่าไปโหลดใหม่ มันก็ขึ้นอย่างนี้อีก เอาไปเจอวิธีหนึ่งง่ายมาก ง่ายๆเลยนะ ไดดีมันลงไม่ได้ใช่ไหม ก็เอามาไว้ที่เดสก์ท็อป ดู อ่ะ เปิด เอาได้เฉย เออ งงปะ เออ อ่ะ หรือว่าเป็นไดซีก็ได้ โอเค ลองดูนะ สมมุติว่า อ่า copy ปั๊บ ไปไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกัน อ่ะ ว่าง อ่า ลองดู อ่ะ อ่าฮะ เออ ก็ติดตั้งได้เหมือนกัน งงมาก อืม ดับเบิลคลิกก็ได้ อ่ะ เหมือนกัน เออ นะ ง่ายนิดเดียว ไม่รู้ว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า อืม มันจะต้องเป็นไดซีอย่างเดียว หรือว่าโยนมาหน้าเดสก์ท็อปแล้วก็ค่อยติดตั้ง เพราะถ้ามันอยู่ในไดดี เออ สมมติว่าเก็บไว้ในไดดี อ่ะ อ่า อ่า ตัวเมื่อกี้ อือฮึ อ่ะ ไดดี นี่ไดดีนะ เออ งงว่ะ ไม่เป็นไร เผื่อใครเป็นอยู่ โอเค ตามนี้นะ เผื่อช่วยได้ ไปละ